เจษ เจษ พิพัฒน์ตอบชัดหลังเลิกวิว สามารถเป็นเพื่อนกันได้ไหม เลิกแล้วเป็นเพื่อนกันได้ไหม อีกหนึ่งคู่รักที่หลายคนเสียดายมากๆ เพราะไม่คิดว่าจะเลิกกันจริงๆ สำหรับคู่ของเจษและวิววรรณรสปิดฉากรักสี่ปี เพราะปรับตัวเข้าหากันไม่ได้เป็นปัญหาที่ค้างคาใจมานาน แต่ไม่วายกลับถูกหลายคนมองว่าที่เลิกลาไปเพราะเรื่องนอกใจหรือเปล่าล่าสุดหนุ่มเจษขอเคลียร์ชัดๆถึงประเด็นนี้ว่า พร้อมอัปเดตสถานะจิตใจตอนนี้ดีขึ้น ยังไม่ได้คุยกับอีกฝ่ายตั้งแต่เลิกกัน ส่วนคอมเมนต์มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่เราควบคุมมันไม่ได้ ถามว่าเสียใจไหมที่คนคิดว่าเรานอกใจ บางคนเขาอาจจะไม่เชื่อ แต่เราก็ไปบังคับให้เขาเชื่อทั้งหมดที่เราพูดไม่ได้อยู่แล้ว ผมก็ยืนยันว่าเราพูดความจริงทุกอย่างบางคนที่ผิดหวังในตัวผม ผมได้พูดแล้วว่าเวลาที่เรารักกันมันมีความสุขจริงๆ ที่เคยพูดไปก่อนหน้านี้ เราพูดจากความตั้งใจของเราจริงๆ แต่วันหนึ่งที่มันไม่เวิร์ก ต่างคนก็ต่างเดินจะโอเคกว่า เมื่อเจอคอมเมนต์ด้านลบรับมือด้วยการไม่ดู อันที่เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้รู้เรื่องจริงๆ แล้วมาตัดสิน ผมก็เลือกที่จะไม่อ่านเห็นแล้วไม่ได้เฟลหรือดิ่งมาก รู้แล้วแหละว่ามันต้องโดน ห่วงแค่คนรอบตัวมากกว่า ถ้าเขาไม่โดนอะไรก็โอเคแล้ว เรื่องสตอรี่ไอจีเขาก็เป็นของเขา มันเป็นสิทธิ์ของเขา เราเห็นแต่ก็ไม่ได้ตัดสินอะไร มันเป็นวิธีการเล่นโซเชียลของแต่ละคน มันไม่เหมือนกัน ส่วนจะกลับไปเป็นเพื่อนได้ไหม ก็แล้วแต่เขาตอนนี้ยังไม่ได้ move on ตอนนี้ได้ใช้เวลากับครอบครัวผมมากขึ้น จากเรื่องราวมันกระทบไปหมดเกรงใจหลายคนที่ทำงานด้วย เขาก็เดือดร้อน เราก็ทำได้แค่เวลาคนมาถามก็พูดความจริง มีการขอโทษคนรอบด้านที่โดนผลกระทบ